สวัสดีค่ะ ป๊อปแป๊บค่ะ หลังจากที่ได้ถ่ายทำรายการสื่อยอดนักสืบไปแล้วนะคะ ก็ได้ใช้ เอ่อประสบการณ์นะคะ จากการตอบคำถาม ที่เอ่อเข้าร่วมกิจกรรมเล่นเกมของสื่อค่ะ ไปเจอพวกข่าวต่างๆที่เกี่ยวกับมิจฉาชีพ อย่างเช่นเอ่อข่าวนักพากย์เอ่อนักพากย์เสียงทาง Facebook อะค่ะ อันนี้เจอกับตัวเองเลยทีนี้ว่า เอ่อเขาก็เป็นกลุ่มมิจฉาชีพสมัครนักพากย์เสียงขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วพอสมัครนักพากย์เสียงขึ้นมาเนี่ย เขาจะให้เรากรอกข้อมูลเพื่อเอาเสียงของเรานะคะ ไปให้ไปไปจัดการให้ เอ ไอ อ่ะมันคัดลอกเสียงของเราเพื่อไปยืมเงินกับคนอื่นต่อไปอย่างเงี้ย ทีนี้พอได้ทราบว่ามันเป็นการหลอกลวงของพวกมิจฉาชีพอ่ะ อ่าป๊อปแป๊บอ่ะ ก็ จัดการเอ่อไป เข้าไปในเพจของเขาเลยอะค่ะ แล้วก็ ทุกเม้นต์ของเอ่อพวกเอ่อเกี่ยวกับนักพากย์เอ่อสมัครรับนักพากย์เสียงตรงเนี้ยป๊อปแป๊บก็จะเอา เอ่อก๊อป ภาพของเอ่อภาพของที่เป็นสวพเก้าหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นตำรวจออกมาเตือนว่าเออช่วงเนี้ย แก๊งเอ่อมิจฉาชีพระบาดอะไรพวกเนี้ยแล้วป๊อปแป๊บก็เอาไปเตือนว่าอย่าไม่ควรสมัครนะ เพราะว่าถ้าสมัครอะเขาก็จะเอาเสียงของเราไป เอ่อทำ เอ ไอ แล้วก็เอาไปหลอกลวงคนอื่นต่อไป ยืมเงินทำธุรกรรมอะไรต่างๆ เอกสารต่างๆของเราตรงเนี้ยไม่ปลอดภัย ป๊อปแป๊บก็เอาไปเตือนคนอื่น ออกรายการแล้วอ่ะได้ผลตอบรับที่ดี พอดีว่าขายลอตเตอรี่อยู่ใช่ไหมคะ ก็มีหลายคนที่เขาติดตามดูรายการสื่อยอดนักสืบอะแล้วเขาก็มา จำเราได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารายการก็น่าจะเรตติ้งดีระดับหนึ่งนะคะ เพราะมีลูกค้าหลายคนเขาก็แบบมาให้กำลังใจอะค่ะ แล้วก็บางทีมาแล้วก็มาซื้อขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีบอกขายหวยยังมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มายิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มให้ แล้วก็คนคนก็มามาทักทาย เราก็ใช้ชีวิตของเรา เอ่อในการรับสื่อแล้วก็เสพสื่ออะค่ะ อย่างรู้เท่าทันมากขึ้นนะคะ คือก็หลังจากนี้คิดว่าประโยชน์ที่ได้จากรายการสื่อยอดนักสืบก็คือว่า ถ้าเราไปเจออะไรที่มันไม่ชอบมาพากลน่ะ ถ้าเราพอจะรู้แล้วว่า มันเป็นการหลอกลวงแน่นอนนะคะ เราไม่เก็บเรื่องราวนี้ไว้คนเดียวแน่นอน เราต้องบอกต่อหรือว่าเตือนคนที่อยู่ในกลุ่มของเราด้วยแน่ๆนะคะ